เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันอัดตัวด้วย โอ้โห โอ้โห โอ้โหถือคู่
เฮ้ย เฮ้ย
มึงทำ
เฮ้ย
เอาเลย เอาเลย
เฮ้ย
ก็สวัสดีครับคนดูวันนี้พี่แก๊สก็ไปติดต่อกับพี่ X แล้วครับที่อยู่แคลน EXP เนาะเนื่องจากว่าวันนี้เราจะไป test แคลน EXP กันนะครับซึ่งแบบบอกเลยว่าคนดูขอกันมาเยอะมากว่าจะได้เข้าหรือเปล่า แต่ก็ต้องได้ test วันนี้แหละเพราะว่าพี่แก๊สติดต่อมาให้แล้วเนาะก็ไปดูกันดีกว่านะครับทุกคน
โอเค สวัสดีครับทุกคนนะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Discord เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้วางแผนกับกูตู่ไว้นะครับว่าผมเนี่ยจะให้กูตู่ปลอมตัวนะครับไป test clan EXP ดูว่าจะ test แล้วเป็นยังไงบ้างจะผ่านไหมนะครับ เดี๋ยวทุกคนมารอดูนะครับผม ซึ่งนะทุกคนครับผมได้ติดต่อพี่ X นะครับหัวหน้าแคลน EXP ไว้ว่าจะมีเด็กคนหนึ่งซึ่งผมไปเจอมาทุกคนครับว่าโหดมากๆ เก่งมากๆ เป็นเด็กแถวบ้านผมทุกคนเว้ย แล้วก็พี่ X เนี่ยอนุมัติในการ test clan เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับไปเข้าห้อง Discord กันเลยครับพี่เอ็กอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับ แล้วก็นี่นะฮะกูตู่นะครับปลอมเป็นกูป้อมไว้ทุกคนไว้เห็นไหมฮะนี่ครับทุกคนนะฮะแล้วผมนะเดี๋ยวจะเข้าห้องพี่เอกละเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เอกกันครับผมทุกคนครับไปกันครับพี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่เอกครับเนี่ยที่ผมคุยเอาไว้ครับว่าเด็กแถวบ้านผมไปเจอมามันเป็นเพชรในตมพี่เอกคือโหดมากเก่งมากผมอยากให้มาอยู่แคน EXP พี่อยากไปลอง test ดูพี่
ใช่เหรอพี่
สุดยอดมากผมบอกเลยว่าพี่เอกไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่เหรอมันตึงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
สุดๆเลยพี่คือไปเจอมาแบบยิงหมดอ่ะพี่คือ1-1มันเก่งมาก
โอ้
สุดๆพี่ผมบอกเลยว่าพี่ประทับใจแน่นอน ดีไม่ดีนะแล้วพี่เห็นฝีมือน้องอ่ะพี่อาจจะเอาน้องเป็นนักแข่งแทนน้องปุนแทนปุ๊แทนทุกคนเลยบอกเลยครับโหดมากตึงมาก
โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่
ขี้โม
เฮ้ยจริงบิ๊กเฮ้ยไม่เก่งจริงเดี๋ยวบิ๊กรอดูเลยอ่ะเดี๋ยวบิ๊กรอดูเลย
เออ 2-1 3-1 4-1ไหวเปล่า
โอ้ยสบายสบาย
โอ้โหสบายด้วย
4-1ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมดึงมาเลยนะอย่างนั้นผมขอดึงน้องมาเลยนะ
สอง เออได้ได้ได้
โอเคครับพี่
ใครอะ
มา
ใครไม่เคยเห็นปกติที่เล่นโหดๆนี่ต้องผ่านตรงผ่านตา
อ่ะเนี่ย ดึงมาเรียบร้อยแล้วพี่แต่ว่าน้องมันไม่มีไมค์นะอาจจะไม่ได้พูดนะพี่
อ๋ออยากจะมาลอง test clan กับผม
ใช่ครับใช่มาพี่มาเดี๋ยวเข้าห้องเลยนะอย่างนั้นมา
เดี๋ยวดิจะไม่ได้สร้างเลยพี่
โอเคเดี๋ยวเรา
แล้วน้องน้องชื่ออะไรอะพี่
น้องชื่อว่าน้องป้อมครับพี่
ป้อมโอ้โหกูป้อมเฮ้ยนาฬิกายืมไปคืนหรือยัง
ใช่ครับ ไม่แน่ใจพี่น่าจะยังไม่คืนนะเห็นบอกว่าเพื่อนตายแล้วนี่พี่
<laughs> เอามาได้แล้วเดี๋ยวสร้างให้พี่สร้างก็ได้ผมไม่มีบัตรสร้างห้องอ่ะตึงจริงหรือเปล่า
เกียร์ก็ยัง โอ้โหผมบอกเลยว่าตึงมากตึงสุดๆพี่เอกอาจจะร้องว้าวงงเลยพี่ผมไปเจอมาได้ไงผมงงกันผมไม่คิดว่าเด็กข้างบ้านผมมันเก่งขนาดนี้นะพี่
ถ้าไม่ตึงนี่ผมกดออกเลยนะ
ได้เลยอ่ะ
ใช่เหรอพี่ข้างบ้านพี่เป็นบ้านร้างไม่ใช่เหรอพี่แก๊ส
ได้เลยอ่ะ โอ้โห บิ๊กนี่มารู้ดีนะบิ๊กนะเขาทำใหม่แล้วเขามาสร้างใหม่ renovate กันจริงจังเพิ่งย้ายมาอยู่ครอบครัวใหม่แล้วเจอน้องน้องชื่อว่ากูป้อม
เอาเหรอ อ๋อ
ป้อม ป้อมโอเคเดี๋ยวขอลองหน่อยสิว่ามันตึงจริงหรือเปล่า1-1ไหว
ไหวครับพี่
2-1ไหว
ไหว
3-1ไหว
ไหว
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
ไหวครับพี่บอกเลยไหวหมดเลยยกเว้นแบบว่าอู๋แก๊ตบิ๊กนี่ก็เขาไม่ไหวนะ
พี่แก๊ส
แก๊ตบิ๊กไม่ไหว
พี่แก๊สเหลี่ยมอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เหลี่ยมพี่อันนี้คือจริงๆเลยน้องแบบเก่งมากจริงใช่อ่ะอย่างนี้ดีกว่าอ่ะผมเปิดกล้องให้ดูเลยอ่ะเดี๋ยวพี่จะไม่เชื่อเดี๋ยวผมเปิดกล้องให้ดูใน
ใช่เหรอ หนาว ผม
Discord เลย
พูดไว้เลยนะพี่ผมไม่ชอบคนเหลี่ยมนะ
เอ้ยจริงๆพี่จริงๆอันนี้ชัวร์เลยอ่ะเนี่ยอ่ะ
ตัวผมเองก็ไม่ได้เป็นคนเหลี่ยมนะพี่
อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยน้องอยู่ข้างๆเนี่ยเฮ้ย
ไหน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  เฮ้ยเป็นทีมงานติดตัดต่อพี่ไม่ใช่เหรอ
น้องป้อม ไม่ใช่โอ้โหพี่น้องเนี่ยเลยน้องป้อมเลยสวัสดีครับ
ทำไมปากชมพู
ปากชมพูว่าทาลิปพี่น้องเป็นตุ๊ด
อย่าไปบอกเขา
โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เอ็กซ์ครับ
ครับผม
พี่เอ็กซ์พร้อมไหมครับผมบอกแล้วพี่ก็ต้องตกใจแล้วก็ตาค้างแน่นอนผมบอกเลยครับ
พร้อมเสมอพี่มาเลย
เฮ้ยน้องป้อมพร้อมยัง
พร้อมเสมอครับ
มาน้องป้อมพร้อมแล้วอยู่ข้างผมเนี่ย
เอ้ยโอ้โห ว่า
เฮ้ยเสียงมันเอาเรื่องจังวะไอ้น้อง
ว่า
เอามานี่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 มาขิงพี่เอ็กซ์หน่อยมาขิงพี่เอ็กซ์หน่อยขอชัดๆขอหน้าชัดๆ
ป้อมเนี่ย
พร้อมเสมอค่ะ
เอาบอกพี่เอ็กซ์ บอกพี่เอ็กซ์มาดีว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยตอนนี้อายุเนี่ย10 กว่าปีละเล่นมาเคยแพ้ใครยัง1-1บอกพี่เอ็กซ์ไปดิ
ตั้งแต่เล่นมา 2,000 กว่ารอบนะครับไม่เคยแพ้สักรอบเลยครับ
เอ้ย
ถ้าแพ้นะแพ้ใช่ไหมพี่
ได้เลยพี่ครับไม่แพ้แน่นอนผมมั่นใจในตัวน้องมากๆว่านี่คือเพชรในตมของผมครับทุกคนฮะ
โอเคได้เลย
โอเคพร้อมเลยปะพร้อมเลยปะ
มาเลยครับมาเลยครับ
มาเลยพี่จัดเลยจัดเลย
Let's go
โอเคฮะตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนฮะพี่เอ็กซ์จะต้องงุนงงสวงกับความสามารถของเด็ก10 ขวบแน่นอนครับพี่เอ็กซ์ครับ
ได้เลยพี่แต่ตามสัญญานะแพ้คือแป้งหาตัวใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่เอ็กซ์ผมไม่ผิด
เฮ้ยเกิน
พูดเลย
ได้เลยได้เลย
ผมบอกเลยว่าผมอ่ะ
พี่แก๊สพูดที่พูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วไม่เคยบิดอยู่แล้วอ่ะดูจากประวัติที่ผ่านมาก็น่าเชื่อถือนะ ทำไม่ได้นะพี่เอ็กซ์ผมบอกเลย เฮ้ย ต้องจะเล่นดิ น้องป้อม น้องป้อมสู้ไหม
โอ้ยสู้ตายอยู่แล้วครับยังไงก็2-1ยังไงก็ชิ
เออเกินไปเกินไป
ไอ้ป้อมมันโหดว่ะทำไมพี่แก๊สมั่นใจจังวะเหลี่ยมหรือเปล่าเนี่ย
เออเล่นดีว่ะเล่นดีว่ะ
ไม่ อันนี้คือเอาเนี่ยน้องนั่งข้างๆเลยเนี่ยโปรดิวเปิดกล้องให้ดูแล้วเหลี่ยมอะไร
เฮ้ยพี่เอ็กเกิน
เอ้า หายแล้วเฮ้ยป้อม
ก็
เฮ้ยป้อม
ครับ
อะไรเนี่ย
เล่นเก่งเลย
1-0แล้วนะ1-0แล้วนะ
เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้นะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เลยต้อง 7-0 นะป้อม
พี่ลองเชิญหนูเลยครับ
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ยพี่อุตส่าห์แบบบอกขนาดนี้แล้วอ่ะโอ้โห เอ็งจะมาทำให้พี่เสียหน้าไม่ได้นะเว้ย
ก็ตึงเลยแหละก็ตึงเลยก็ตึงเลย
น้องเล่นดีใช่ไหมบิ๊ก เห็นไหมพี่นักวิเคราะห์เกมยังบอกเลยว่าเนี่ยเชิงหนาเชิงตึงนะครับ
ใช่พี่
เอ้า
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 เป็นไง พี่แก๊สเป็นไไง
แข่ง
เฮ้ยกันเฮ้ยไม่ใช่นี่มันไก่แล้วเฮ้ยป้อม
หลับตาเล่น
เป็นไงหลับตาเล่นเหรอ
ไอ้ เนี่ย นี่กะจะแกล้งให้พี่หน้าขาวเหรอไม่ได้นะชิบหายแล้วพี่ผมดันพูดไปด้วยว่าผมจะหน้าขาวเอาชิบหายแล้วกูประเมินความสามารถพี่เอ็กต่ำขนาดนั้นเลยเนี่ยเยี่ยมเลย
เอา
แล้วทุกคน
หน้าขาวก่อนนอน
แล้ว สบายแล้วสบายแล้วงานนี้หน้าขาวก่อนนอนละ
ต้องกินแป้งด้วยนะได้ยินว่าพ่นเพิ่นอะไรนะ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ย
เฮ้ยเอ้าแล้วทำไมไม่ตายอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
ได้นะเขาได้นะ เห็นไหม
เฮ้ยทำไมเขาไม่ตายอ่ะพี่
ใครพี่ใคร
เอ้า
ผมครับ
เอ้า
ไม่ตายนะ
เอ้า 2-1เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาทำไม2-1อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไม2-1อีกคนนึงมาจากไหน
มีรัง
เฮ้ยคนนึงอ่ะยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาจากไหนวะ
ไม่ได้นะไม่ได้สิ น้องป้อมต้องยืนตึงนะ เด็กๆเขารักนะ
ท่านเอกทำได้
เฮ้ย แล้วน้องป้องทำไมดูเป็นโรคๆวะ
เฮ้ยน้องป้อมดูโลกๆนะเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไหวเลยนะ
เฮ้ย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 แล้วยังไงเนี่ยเฮ้ยเอ็งมันยังไงวะไอ้ป้อม ไอ้ป้อมเนี่ยเอ็งได้ยินพี่ฟังดีๆนะ เอ็งทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะโอ้อะไรครับเนี่ยทำไมแบบ เกมเข้ามาเนี่ยไม่น่ารักเลยอ่ะน้อง
โอ้โหเนี่ยน้องป้อมไหวนะเนี่ยน้องป้อมไหว
เห็นไหมเห็นไหมเอ็งทำได้ป้อมเอ็งทำได้คนโอ้ยเด็กดูเยอะน้องป้อมเด็กดูเยอะเอ็งต้องสร้างชื่อเอ็งต้องสร้างชื่อ เอ็งต้อง test clan EXP ผ่านนะไอ้นี่คือความเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วว่าน้องผมมันสุดยอดเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเก่งว่ะตึงนะตึงนะ
แตกเลย เรื่องว่ะเรื่องว่ะ
เอ็งเจอพี่กี่ X2 มาสร้างห้องให้แล้วก็เอ็งเจอแบบว่าพี่
อะไร
เอ็กคือเอ็งลนเลยเหรอเอ็งลนเลยเหรออาจจะตื่นเต้นหรือเปล่าเจอคนดังเด็กมันก็อย่างเงี้ย
ใช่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  อาจจะเล่นไม่ออก
เฮ้ย
สู้สู้สู้
เอ็งทำได้เอ็งทำได้ เอ้า
เฮ้ย
เชื่อแล้วโอ้โห
แตกเลยนะ
เฮ้ย
ทำไมเดินเป็นไก่อย่างนี้วะเฮ้ยมันอย่างนี้ไม่ได้นะ
แคท
ไอ้ป้อมเมื่อกี้ยังปากดีอยู่เลย
เฮ้ยไอ้เตี้ยยังไงเนี่ย
เข้าทีละคนด้วยนะเนี่ย
ตอนมึงบอกกู
เออจริงไม่ได้ลุมนะ
ตอนมึงบอกกูมึงตึงนักตึงหนามึงบอกมึงเนี่ยสติเฮ้ยไม่ใช่
เอ้า นี่ไง
เล่นไม่เคยแพ้ใครเลยนะ เอ็งต้องชนะอย่างเดียวนะเอ็งตั้งใจไว้เอ็งต้องรวบรวมพลังลมปราณทั้งหมดความสามารถที่มีเอ็งเค้นออกมาจากรูตูดขึ้นมาที่มือ โอ้โหเชิงตึงว่ะ
ตึงมากเลย
เด็กคนนี้มันเชิงตึงว่ะ
โอ
เฮ้ยเฮ้
้
ยเฮ้ยเอ็งทำได้เอ็งทได้
ย
โคตร
เฮ้ยเฮ้ยเองใจพี่หน้า
โคตรเอา
เฮ้ยไอ้ป้อมตึงว่ะ
ขาวไม่ได้เลยบอกก่อนเองก็ชนะ
เฮ้ย
ป้อมมันตึงเหมือนกันนะพี่เอ็ก
เออ
เฮ้ย
ใจน่าสนใจเด็กคนนี้น่าสนใจ
น่าสนใจน่าสนใจเอาลงเป็นนักแข่งได้เลยนะ
ไอ้ เห็นไหม
เฮ้ย
พี่ก็เป็นน้องมันแข่งเบ้าน้อง10 ขวบเองนะ
ได้เลยได้ได้ได้เออได้เลยเนี่ยได้เลยเนี่ย
มาเห็นว่าเฮ้ยผมใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึงละดีดิ ดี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 เฮ้ยเองดีดีดิเองดีดีดิ เฮ้ยยังไงฮึบ
โอ
เอ้าเฮ้ย
้ตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมมันได้นะเฮ้ยช่วยกันช่วยกันช่วยกันเออช่วยกันนะเองไหวเองไหวไม่เป็นไรเองไหว เองทำได้ เองฆ่าใหม่ได้เมื่อกี้เองยังฆ่าได้เองยังฆ่าได้ใหม่ เองทำได้เอง
อุ้ยยิงหัวไม่ตายเมื่อกี้นี่
เฮ้ยยังไงเนี่ยโอ้โห พลังเกียร์เด็กน้อยเกินเฮ้ย เฮ้ยยังไง ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันอัดตัวด้วยเฮ้ย ว้ายว้าย
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะโคตรเอาเลยพี่
เอาเรื่องว่ะ
เวอร์เห็นมา
แต่เมื่อกี้มันอัดเละเลยนะ
เพชรในตมมีเพชรในตมผมบอกเลย
ใช้ได้ฝีมือถือว่าฝีมือดีนะ
โอเคโอเคเลยใช่พี่
10 ขวบเนาะ
ตึงมากผมไม่เจอมา
เออ
โอ้
ผม
ตึงอ่ะตึงเปี้ยเลยตึงเปี้ยเลย
เห็นว่าซ้ำเลยซ้ำเลยเดี๋ยวเขาฟื้นได้ซ้ำเลยเออ เฮ้ยยอมตกเป็นทาสความรักน้องหนึ่งคืนแล้วกันเนาะ พี่ยอมตกของ
เออ
น้องสักหนึ่งคืน เฮ้ย
เฮ้ยท่านเอกเป็นชาติว่ะของจริงว่ะตึงเปี้ยเลยอ่ะ
โอ้ เฮ้ย
โอ้
เอา
ศึกนี้โคตรเดือด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวแตกเลยนะ
เฮ้ย
ว่า
เฮ้ย เป็นไง โอ้เอ็งตึงเอ็งตึง เอ็งตึงจ้า เฮ้ยเราควรจะซ้ำนะพี่ว่างานนี้พี่นิกแน่ๆไม่ใช่คนอื่น ดูตรงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม
ผมจะอ้อมไปทางขวายิงได้ยังไงเนี่ย
เห็นปะ
มันตึงเกินไปแล้ว
โหตึงว่ะ
เฮ้ย
หืมเวอร์
เออโคตรเบอร์
เนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้หัวนะเมื่อกี้หัวแต่ไม่ตายนะ
โคตรเบอร์เลยใช่ใช่ใช่
เจ็บนะเจ็บนะ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห นี่นึกว่าซอมบี้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเวอร์นะ
ท่านเอกเป็นชาติไปทำอะไรตรงนั้น
ตึงเลย
เฮ้ยยืนดูบักเมื่อกี้เนี่ยมันยิงไง
พี่
ยืนส่องอ่ะยืนส่อง
ไปยืนส่องทำไม
เอาเลยเอ็งทำได้ เอ็งทำได้ไอ้ป้อมเอ็งไหวเอ็งตึงที่เอ็งบอกพี่ว่าเอ็งอ่ะตรง stream 7-8 ชั่วโมงเอ็งก็ชนะที่หนึ่งหมดเลยไม่ใช่ หมายถึงว่าเอ็ง
เฮ้ยคุณละเอ๋อันนี้คุณละใครนะ
เพื่อนที่ เล่นกับเพื่อนเล่นที่บ้านพูดผิดพูดผิดเมื่อกี้มันหลงอยู่ในแต้มเดียว นั่นไงหัวแตกเลย
เฮ้ย
เอ้า
ป้อมไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เหลือเลยนะ
เฮ้ย
ตายห่าตายโหงไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
หัว
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห รัวเลยว่ะ ว่างานนี้เนี่ย ไม่ใช่ละมีพลังงานบางอย่าง โอ้โห โอ้โห โอ้โหถือคู่โอ้โหแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยผมรอต้อนรับเป็น birthday ปีใหม่อยู่โอ้ยคริสต์มาสอยู่ข้างหน้า โอ้ยังไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้อันตรายรอบด้านนี่มันคือโอ้
เอ้า
เฮ้ย
นี่มันคือสงครามโลก mission เฮ้ย
เฮ้ย เดียวเลยเข้าหัวเลย
เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้ว
เกินไปหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้โห ทำไมรังแกแม้กระทั่งเด็กได้อย่างนี้ลงคอนี่น้อง10 ขวบนะพี่ เกิน เฮ้ย จบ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 76จบเลย76จบไปเลย
เออเออเออได้เหรอพี่
น้องป้อมทำได้ครับทุกคนนะ
เฮ้ย
เราดู
เฮ้ย
ไงนั่นไงเห็นไหม
เฮ้ย
รีบทำรีบทำ รีบทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้วเฮ้ย
รีบทำ
เฮ้ย เฮ้ย
รีบทำ
เฮ้ย
รีบทำเอาเลย
เฮ้ย
เอาเลย
เฮ้ย
เอาเลยต่อย ต่อยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเองทำได้ เองไหวยิง เป็นหน้าขาวแล้ว
โอ้
เอ้ยเป็นยังไงพี่เห็นป่ะเห็นป่ะน้องได้ป่ะ
เรื่องแบบดักตัวเก่งจังเลยว่ะคนนี้
น้องได้เนี่ยน้องได้พี่โอ้โหน้อง10 ขวบครับเนี่ยข้างๆผมเลย ไหนมาบอกความรู้สึกกับพี่เอกนี่มัน
เอ็กเพนชั่นไม่เอาเลยเลยนะ2 คิว
อะไรนะ
พี่เอกน้องบอกขอเข้าแข่งได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้อัด
ไม่ให้เข้าหมันไส้
ตัว
เฮ้ย
ตัวเยอะเกิน
โอ้โห
พี่พูดแล้วว่า
โอ้พี่เอกเกินพี่เอกเกินพี่เอกเกินอ้าวน้องอุตส่าห์ตั้งใจเล่นนะพี่
แกทำ
ฟังนะฟังนะไม่สะดิดบิดหมดไปละ
อะไร หายเฉยเลยอะไรเนี่ย
ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็ <laughs> อย่างที่เห็นครับก็อยู่แล้วอ่ะเนาะชนะอยู่แล้วถึงจะเหลี่ยมขนาดไหนก็ชนะอยู่แล้วเนาะทั้งระเบิดทั้งสไนเราก็เอาลงอยู่แล้ว <laughs> อย่าลืมไปติดตามช่องพี่ BIKII X2 นะครับแล้วก็พี่ EXP eSport นะครับผมพี่ X เรานี่เองแล้วก็พี่ GAZ X2 นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะGUTU X2 ครับก็อยู่ในแก๊ง X2 เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะครับขอบคุณนะครับอย่าลืมพี่อูจุนด้วยนะขอบคุณนะครับเดี๋ยวจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับ